ฮ่ายังไงซะมันก็เป็นแค่เพียงแค่เรื่องเพ้อฝัน จบแล้วคราวนี้มันจบแล้วข้าโดนหลิวคานเหยียนทุบตีจนตายแน่ๆ เขาคงมีความสุขทุกครั้งที่โดนทุบตีงั้นสินะ
ไปกันเถอะทุกคน ไปฝึกฝนเพื่อพัฒนาตัวเองให้มากกว่านี้ การประลองครั้งนี้เราต้องไม่น้อยหน้าใคร อย่าปล่อยให้อีกสองพระราชวังนั้นดูถูกเราได้
นี่จะเป็นเด็กใหม่ของศาลาเทียนยี่หรือเปล่า นั่นพวกเขาเป็นใครกันนะ ดูเหมือนว่าพวกเขาจะมาจากพระราชวังจิวโหยนะ
ผู้คนจากพระราชวังจิวโหยมาทำอะไรกันที่นี่ ข้าได้ยินมาว่ามีชายผู้หนึ่งจากพระราชวังจิวโหยที่สุดยอดมากๆ แน่นอนว่าหากแข่งขันในรุ่นเดียวกันแล้วก็เขาเป็นฝ่ายชนะแน่นอน และแม้กระทั่งว่าคนผู้นี้นั้นได้ไปแข่งขันประลองกับศิษย์พี่ของเขาในพระราชวังจิวโหยซึ่งเขาก็สามารถเอาชนะศิษย์พี่เหล่านั้นได้
โอ้ดูเหมือนว่ารอบนี้พระราชวังเหลินหวงนั้นจะได้ศิษย์ใหม่ที่มีฝีมือจำนวนมากเลยเน่ข้าได้ยินมาว่าพวกเขาสามารถเอาชนะศิษย์ใหม่จากพระราชวังตียี่สวนยี่และหวงยี่มาแล้ว
แข็งแกร่งมาก ฮิฮิเจ้าเด็กโง่ตอนนี้เจ้าสามารถควบคุมพลังงานทันสวรรค์สายฟ้าได้เต็มที่แล้วใช่ไหม ท่านอาจารย์พลังของข้าในตอนนี้นั้นแข็งแกร่งกว่าเดิมเป็นอย่างมาก จงจำเอาไว้ว่าต่อหน้าคนอื่นเจ้าอย่าได้เปิดเผยพลังที่แท้จริงของเจ้านะ และเจ้าต้องไม่บอกใครว่าเจ้าสามารถควบคุมวัฏจักรของสวรรค์และโลก และพลังการลงโทษจากทันสวรรค์ได้ เจ้าเข้าใจไหม ข้าเข้าใจแล้วท่านอาจารย์ โปรดวางใจได้ ยังไงก็เถอะ เจ้าฝึกฝนอยู่ที่นี่มาเป็นเวลาครึ่งปีแล้ว และเหลือเวลาอีกแค่หนึ่งเดือนเท่านั้นก็จะถึงการแข่งขันของสถาบันเซิ่งเทียนแล้ว ท่านว่ายังไงนะ แค่เดือนเดียวเองงั้นเหรอ ข้าต้องรีบไปที่เมืองเฟิงหมิงแล้ว ข้าต้องไปตามหาค่ายกลเคลื่อนย้ายเพื่อกลับไปที่นั่น
ญ่า <laughs> จะว่าข้าเมาหรือยัง ข้าว่าถ้าท่านตอบว่ายังไม่เมาแสดงว่าท่านเมาแล้ว เจ้าพูดมามันก็มีเหตุผล เจ้าคิดเห็นยังไงกับการแข่งขันของพระราชวังสวนเทียน เจ้าคิดว่าพระราชวังของจักรพรรดิมนุษย์นั้นจะอยู่จุดต่ำสุดอีกหรือเปล่า
นั่นปากของเจ้าหรือไง ไม่จำเป็นเจ้าก็ไม่ต้องพูดก็ได้ พวกเขานั้นอยู่จุดต่ำสุดมา สองพัน ปีแล้ว และไม่มีแนวโน้มเลยที่พวกเขาจะมาอยู่ที่หนึ่งหรือที่สองได้นะ
น่าเสียดายจริงๆที่เวลานั้นพระราชวังของจักรพรรดิมนุษย์นั้นทรงพลังเป็นอย่างมาก แต่ในเวลานี้นั่นช่างตกต่ำซะเหลือเกินอันนี้จาจริงๆ ข้าว่านะพระราชวังเหลินหวงที่ไม่มีเจ้าแห่งศิลปะการต่อสู้นั้นไม่มีทางใดเลยที่จะได้ครอบครองทรัพยากรของพระราชวังสวนเทียนนะตอนนี้ความแข็งแกร่งของอีกสองพระราชวังนั้นแข็งแกร่งกว่าพระราชวังจักรพรรดิมนุษย์เป็นอย่างมากข้าว่าสองพระราชวังนี้คงชิงที่หนึ่งกันเหมือนเดิม
พระราชวังของจักรพรรดิมนุษย์นั้นเป็นที่อาศัยอยู่ของผู้ที่แข็งแกร่งของเผ่าพันธุ์มนุษย์ พวกเขานั้นจะสามารถเป็นตัวแทนของเผ่าพันธุ์มนุษย์ได้จริงๆหรือเปล่านะ
ข้าว่านะหากสถานการณ์ยังเป็นเช่นนี้ต่อไปแล้วก็เผ่าพันธุ์มนุษย์ของเราคงโดนเผ่าพันธุ์อื่นลากลงไปเหยียบเป็นเม็ดทรายเป็นแน่แท้
เทพเจ้าแห่งศิลปะการต่อสู้แห่งความว่างเปล่านั้นได้สอนทุกคนให้สามารถฝึกฝนวรยุทธ์ได้ และท่านได้มอบพรนี้ให้กับทุกคน พี่ชาย พวกท่านไม่ควรลืมรากเหง้าของพวกท่านนะ
ไอ้หนูจะไม่รู้เรื่องไงว่าพระราชวังของจักรพรรดิมนุษย์นั้นตกต่ำมาถึง สองพัน ปีแล้ว ไม่ว่าเจ้าแห่งความว่างเปล่านั้นจะยิ่งใหญ่สักเพียงไหนแต่ช่วง สองพัน ปีที่ผ่านมาเขาก็ไม่เคยปรากฏตัวอีกเลย
ในช่วงไม่กี่ร้อยปีที่ผ่านมานั้น คนของจักรพรรดิมนุษย์นั้นได้สูญเสียอาวุธสังหารเทพไป ข้าไม่เข้าใจเลยว่าผู้ที่อ่อนแอเช่นนี้สามารถครอบครองอาวุธของจักรพรรดิได้อย่างไรกัน ข้าว่าพระราชวังเหลินหวงนั้นควรสละราชสมบัติได้แล้ว หากปล่อยไปเช่นนี้แล้วก็เผ่าพันธุ์มนุษย์จะไม่ตกต่ำไปกว่านี้หรือไง ไม่มีใครสามารถคาดเดาได้นี่ว่าเมื่อไหร่เทพเจ้าแห่งความว่างเปล่านั้นจะปรากฏตัวขึ้นมา หากเทพเจ้าแห่งความว่างเปล่าปรากฏตัวขึ้นมาอีกครั้งแล้วก็ใครล่ะที่จะคู่ควรเป็นตัวแทนของเผ่าพันธุ์มนุษย์ได้มากกว่าวังจักรพรรดิมนุษย์ การแข่งขันครั้งใหม่ยังไม่เริ่มขึ้นด้วยซ้ำพวกท่านก็จะยอมแพ้แล้วอย่างนั้นหรือ หากเป็นเช่นนั้นแล้วก็ข้าว่ามันเร็วเกินไปนะที่จะตัดสิน
เฮ้อถ้าเช่นนั้นล่ะก็ก็รอดูเรื่องตลกจากพระราชวังเหลินหวงได้เลย เฮ้ยไอ้หนุ่มรูปหล่อคนนั้นมันเป็นใครวะดูทรงแล้วน่าจะเป็นพระเอกของเรื่องนะ งั้นเราต้องหยุดเขาไว้ก่อนหยุดจะต้องการจะทำอะไร
นี่คือค่ายกลเคลื่อนย้ายใช่หรือไม่ ข้าต้องการไปที่แห่งหนึ่งนะ พี่ชายได้โปรดปล่อยให้ข้าเข้าไปด้วยเถอะ
ค่ายกลเคลื่อนย้ายนั้นถูกระงับการใช้งานชั่วคราวเจ้าได้โปรดออกไปซะเถอะ
เอ๋มีอะไรเกิดขึ้นกับค่ายกลเคลื่อนย้ายโบราณงั้นหรือ
นี่ไม่ใช่ธุระของเจ้าได้โปรดออกไปซะเถอะ